สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปรายการวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของ Top Speed นะครับ Top Speed สูงสุด ไม่ว่าจะเกิดจากค่ายไหนทีมไหนคนไหนยังไงก็แล้วแต่นะฮะว่าไอ้เจ้าความเร็วปลายในช่วงไหลยาวทางตรงเนี่ยมันมีความสำคัญมีความจำเป็นนะฮะมีอะไรที่เราจะต้องมาคุยกันบ้างแน่นอนนะครับว่าเราเห็นปรากฏการณ์นี้กับทีมดูคาติทั้งหมดเลยดูคาติเป็นทีมที่ใช้เครื่องยนต์มากที่สุดในการแข่งขัน MotoGP ในปีนี้จริงๆก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะครับก็ใช้ทั้งหมดเนี่ย6คนก็คือทีมโรงงานนะครับมีอยู่2คนก็คือทั้ง เปโก้หมายเลข63ครับแล้วก็แจ็ค มิลเลอร์หมายเลข43อันนี้ก็จะได้ใช้รถสเปคล่าสุดของทางดูคาติคือเราเรียกว่าเป็น GP21 แต่เครื่องยนต์ยังคงเป็นตัว20นะฮะ GP20 แล้วก็ทาง Pramac Ducati นะฮะ2คนก็คือโยฮัน ซาโก้หมายเลข5แล้วก็ฮอเฮ มาตินหมายเลข89อันนี้ก็จะได้ใช้สเปคล่าสุดนะครับสเปคเดียวกับทีมโรงงาน แล้วก็จะมีน้องๆ2คนที่มาใหม่ในอเวนเทียดูคาติก็คืออีเนียบาสเตียนีนี่นะครับแล้วก็ลูก้า มารินี่ทั้งคู่ก็จะได้ใช้รถสเปคปีเก่าก็คือสเปคปี 2019 นะฮะแต่ชิ้นส่วนแอโรไดนามิกหลายๆอย่างเนี่ยก็เหมือนจะใช้ชุดเดียวกันอยู่นะฮะก็ต้องเรียกว่าความต่างกัน นอกจากประสบการณ์นอกจาก skill การขับ ก็จะมีในเรื่องของแค่เครื่องยนต์แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นผมว่าเทคโนโลยีเข้าถึงกันหมดนะใน6คันนี้ เราได้เห็นความยอดเยี่ยมของ top speed ที่เกิดมาจากทั้ง3คน4คนที่บิดกันมานะฮะคนที่บิดมาแบบอลังการเวอร์วังจริงๆนะก็คือมีทั้งโยฮัน ซาโก้มีแจ็ค มิลเลอร์แล้วก็ฮอเฮ มาตินแต่ถามว่าอีก2คนบิดมาได้เท่าไหร่นะครับมารินี่กับบาสเตียนินี่ก็แม้ว่าจะไม่ทะลุ350เหมือน3คนที่ผมกล่าวมาแต่ก็เกือบๆละ ประมาณ347 48บ้างอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ยังเวอร์จนน่ากลัวอยู่นะฮะบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาของทางดูคาติเขาอยู่แล้วในส่วนของตรงนี้หรือใครที่เชียร์ค่ายนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าดีใจรู้สึกอุ่นใจไปด้วยนะฮะว่าในแต่ละปีเนี่ย character ความแรงในทางตรงแบบนี้ของดูคาติไม่ว่าจะเป็น GP เวอร์ชันไหนก็แล้วแต่มันยังคงอยู่ตลอดแล้วก็มีท่าทีว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่ก็คือ character ที่โดดเด่นที่ค่ายอื่นล้มดูคาติไม่ได้จริงๆแต่มันเหมือนเป็นดาบสองคมละฮะทุกคน เหมือนเป็นดาบสองคมนะฮะดาบสองคมแบบไหนยังไงกันบ้างครับผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนในรอบไหนก็ตามที่นักแข่ง3คนผมขอยกตัวอย่างเป็น3คนทั้งโยฮัน ซาโก้แล้วก็ฮอเฮ มาตินพูดถึงเมื่อคืนนี่ชัดเจนเลยนะฮะ คือซาโก้เนี่ยมีตัวเลขเวลาที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการคือ357กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นเนี่ย นั่นคือ top speed แล้วก็ฮอเฮ มาตินเนี่ย354บิดมา ทีนี้รอบนั้นที่เขาบิดมาได้ปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นเวลาต่อรอบของเขาเนี่ยหายไปเยอะ หายไปเยอะขนาดไหนร่วมๆเกือบ2วินาทีครับ โอ้ถือว่าเยอะมากนะ คือคนอื่นเขาอาจจะกดมาประมาณ1นาที53ปลายปลาย54ต้นๆแต่ พวกที่กดมา350บวกเนี่ยอย่าง2คนที่ผมว่ามาเนี่ย เวลาต่อรอบอยู่ที่ประมาณ1นาที56นะฮะ55กว่า56คิดดูนะครับว่า มันห่างกันขนาดนี้เนี่ยก็แสดงว่า ไปได้เปรียบแค่ช่วงทางตรงตรงนี้แสดงว่าช้ามากในช่วงอื่น sector อื่นๆหรือทางโค้ง อย่างที่ผมบอกนะดาบ2คมมันอยู่ที่ตรงนี้ ทีนี้การที่จะบอกว่า top speed มันมาได้อย่างไร บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะรถมันก็แรงเท่ากันหมดนั่นแหละนะฮะคือถ้านักแข่งเขาจะบิดมันเขาก็บิดได้350บวกเท่ากันหมด อันนี้ผมต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับคือถ้าเราจะไปคิดแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะฮะ มันก็จะมีพละกำลังสูงสุดของมันอยู่เหมือนกัน แต่ พละกำลังสูงสุดเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ทางตรงที่มันยาวขึ้นกว่านั้นถึงจะเค้นออกมาได้ เรากำลังพูดถึง MotoGP ครับเราไม่ได้พูดถึงทางตรง 2-3 กิโลเมตรบนสะพานที่ไหนสักแห่งเนี่ยแล้วก็มาหมอบใส่กันอันนั้นแน่นอนว่ามันอาจจะขึ้นมาอยู่แต่ดูคติเขาอาจจะขึ้นไวขึ้นเร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา นะฮะ top speed ที่มันเกิดขึ้นมาได้มันจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ปัจจัยนะฮะที่เอื้อ ที่ทำให้เกิดเป็น350กว่าได้ขนาดนี้เนี่ย ก็คือ 1 ครับ ในโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทางตรงเนี่ย แสดงว่านักแข่งคนนั้นที่บิด top speed มาสูงๆได้ จะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวมาดีมากในก่อนออกจากโค้งก็คืออย่างแรกเลยคือเขาเร็วในโค้งนั้น มาปุ๊บเนี่ยเร็วมากก็คือไม่มีติดไม่มีขัดไม่มีโยกไม่มีส่ายไม่มีสะบัดอะไรยังไงเลยนะฮะ แล้วพอออกจากโค้งมาเสร็จปุ๊บ กระชากคันเร่งปุ๊บเนี่ยการเปลี่ยนเกียร์ที่เรียกว่าไหลลื่นไม่สะดุดไม่ติดไม่ขัด แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงหลังล้อหลังของรถเนี่ย แรงม้าเนี่ยมันลงพื้นได้อย่างเต็มๆโดยที่ไม่มีอาการฟรีทิ้ง คือถ้าอาการที่ฟรีทิ้งเราจะได้เห็นที่นักแข่งเคยบ่นอย่างยามาฮ่าใช่ไหมฮะพอออกจากโค้งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไปกระแทกคันเร่งเนี่ยเร็วเกินไปเนี่ย อันนี้อาจจะทำให้ กินยางหรือไม่ก็ฟรีทิ้งไปได้ แต่ดูคาติหรือ คันที่ top speed สูงๆที่เรากล่าวถึงเนี่ย หมาลงพื้นได้เต็มที่กลีบยางยังมีเปลี่ยนเกียร์ต่อเนื่องแล้วก็ตั้งลำมาเป๊ะที่องศาเป๊ะไม่ส่ายไม่อะไรพุ่งปู๊ดไปเลยกรณีแรก กรณีที่2ฮะสภาพแวดล้อมรอบข้างเป็นใจ ซึ่งก็จะมีประเด็นย่อยมาอีกก็คือ1ละ อาจจะไปวิ่งอยู่ตามหลังรถแข่งบางคันที่มีความเร็วอยู่แล้ว แล้วก็ได้ประโยชน์จาก slipstream หรือลมดูด นะฮะไอ้ลมดูดเนี่ยสำคัญนะฮะใครที่ทำเทคนิคนี้ได้เซียนๆเนี่ยมีโอกาสที่จะแซงคันอื่นข้างหน้าได้โดยที่รถของเราอาจจะแรงไม่สู้เขา แต่มันก็ยากอยู่เนาะ ก็อาจจะมีการวิ่งไปทั้งคู่นะฮะแล้วไอ้คันที่คว้า top speed ได้เร็วสุดก็คือได้แรงลมดูดจากคันที่อยู่วิ่งอยู่หน้าแล้วก็พุ่งขึ้นไป กรณีนี้ฮะ แล้วก็ กรณีที่2ก็คือที่บอกว่าสภาพแวดล้อมเป็นใจ สภาพดินฟ้าอากาศครับ ตอนที่บิดมาในทางตรงตอนนั้นเนี่ย <coughs> ลมมันเป็นใจ ถ้าเกิดลมไม่เป็นใจสมมุตินะฮะว่ามีลมพัดมาที่ข้างหน้าเราเรากำลังหมอบอยู่แบบเนี้ย ทุกคนคิดว่าเราจะฝ่าลมไปแบบเนี้ยจะได้ไหม ผมว่า top speed มันก็จะหายไปละ จากที่คิดว่าจะได้353 54เนี่ยก็อาจจะเหลือ346 47ก็ได้ เพราะมันต้านลมอยู่นี่ อันนั้นลมพัดมาทางตรง แต่ถ้าลมพัดมาในด้านข้างนะฮะ อันนี้ก็คืออาจจะมีการส่ายการอะไร top speed ก็จะหายไปอีกเพราะว่าควบคุมรถยากลำบากขึ้นอาจจะทำให้มีผลกับใจของนักแข่งด้วย ทีนี้ อีกกรณีหนึ่งลมมาข้างหลังฮะ <laughs> อะไรจะลมมาเยอะหลายทางขนาดนั้นถ้าลมมาข้างหลังนี่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสิฮะจากที่หมอบมาเต็มที่เลยเนี่ยแล้วลมมันมาส่งให้เราอีกมันก็เป็น slipstream ดีๆนี่เองนะฮะเป็นลมดูดดีๆนี่เอง แต่ตรงข้างๆก็คือจากที่จะดูดจากหน้ารถเราพุ่งไปเนี่ยกลายเป็นลมมันมาส่งข้างหลังเรา เนี่ยฮะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้อัด top speed ได้ แล้วก็ต้องว่ากันที่ในส่วนของจุดสุดท้ายก็คือศักยภาพเครื่องยนต์นั่นเอง คือเครื่องยนต์บางค่ายเนี่ย top speed มันก็ขึ้นช้านะฮะก็ต้องรอรอบพอสมควรแต่ดูคาติเขาอาจจะมาเร็วนั่นอย่างผมบอกไปแล้วว่าเป็น character เด่นของเครื่องยนต์ค่ายนี้เขาอยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ เป็นที่ตัวนักแข่ง ที่อัดได้เพราะว่าอะไร นักแข่งบางคนก็คือเป็นอย่างนี้ <coughs> ทางตรงเนี่ยถ้าจะเอา top speed สูงๆเนี่ยส่วนมากสนามนั้นจะมีทางตรงประมาณ1กิโลเมตรเศษๆขึ้นไปโลเซลกาตาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับทุกคน อยู่ที่สไตล์อยู่ที่ character อยู่ที่นักแข่งจะบิด นักแข่งบางคนเขาทิ้งระยะเบรกไว้เยอะ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบตัวเลขที่ชัดเจนนะฮะว่ามันควรจะเป็นกี่เมตรแต่ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะฮะยกอย่างสมมุติว่า ทางตรงที่กาตาร์เนี่ยเขาจะต้องเบรกประมาณสัก200 เมตรสุดท้าย200 เมตรสุดท้ายก่อนเข้าโค้งถ้าเป็นการเบรกแบบปกติ แต่ไอ้คนที่กด top speed มาเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่าเลย200 เมตรไปแล้วเขาถึงเบรกนั่นก็หมายความว่าเขาก็ได้ระยะทางเพิ่มขึ้น top speed ตัวเลขมันก็จะมีโอกาสที่จะไหลขึ้นไปอีก นี่ฮะนี่ก็คือเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดตัวเลขอัน มโหฬารที่เราจะต้องร้องว้าวกันไม่รู้กี่ครั้ง <laughs> เรื่องของ top speed ของ Ducati เขา ทีนี้ มาว่ากันที่ดาบสองคมนะฮะเราพูดถึงแต่เชิงบวกอย่างเดียวทีนี้เชิงลบครับ เชิงลบก็คือเหตุผลที่ยกมาอธิบายเรื่องนี้ได้ชัดเจนก็คือเวลาต่อรอบที่ นักแข่ง top speed สูงๆทำได้อย่างเมื่อคืนเราเด่นฮอเฮมาตินนะ354โยฮัน ซาโก้ก็354แต่มีบางช่วงที่เป็น357เนี่ยยังไม่เป็นทางการเนี่ย เหลือบไปดูเวลาต่อรอบเนี่ย มันไม่ได้ ทีนี้ข้อเสียของมันคืออะไรฮะ เวลาที่เราเรียกว่าการระยะเบรกมาปุ๊บเนี่ย เบรกมันจะทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ผมขออภัยนะครับที่ไม่อาจจะอธิบายด้วยภาษาแบบวิศวกรรมวิศวกลอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ได้อาศัย พูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยผมว่าเข้าใจชัดเจนง่ายกว่า ทุกคนลองคิดขำๆนะฮะว่า ไม่ต้องเป็นรถแข่ง MotoGP ก็ได้เป็นรถเราธรรมดาเนี่ย ถ้าระยะการเบรกนะครับเท่ากัน ก็คือประมาณ เอาประมาณสัก20 เมตร อีกคนหนึ่งขับมา120อีกคนหนึ่งขับมาประมาณ100ใครมันจะเบรกได้ดีกว่าเบรกได้มีประสิทธิภาพกว่า มันก็ต้องถ้าโดยทฤษฎีมันก็ต้องเป็นคนที่ขับช้ากว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละ ทีนี้ถ้าไอ้พวกที่มาเร็วเนี่ย เบรก ที่ความเร็ว350กว่าเนี่ยแล้วก็หลุดไปแม้คำว่าหลุดของผมหมายความว่าไม่ใช่ว่าไปวิจัยฝุ่นวิจัยกรวดนะ ก็คืออาจจะเอารถไม่อยู่อาจจะบานออกไป หรือ ไอ้ตรงเนี้ยโค้งเนี้ยแทนที่จะไปได้เร็วกว่านี้กลับกลายเป็นว่าช้าเพราะว่าใส่เบรกกันเต็มที่เลย นะฮะ นี่แหละคือทำไมประมาณเกือบๆ2วินาทีมันหายไปก็เพราะว่าจุดนี้ฮะ คือข้อเสียของการที่บิด top speed มาเนี่ย ถ้านักแข่งคนนั้นบิด top speed มาสูงแล้วเวลาต่อรอบจะต้องดีด้วยเนี่ย เขาจะต้อง เรียกว่าอาศัยทั้งประสิทธิภาพของตัวรถแล้วก็ฝีมือของเขาในการเบรก รถคันนั้นนี่จะต้องมีช่วงหน้าที่ดีมาก เพราะว่ามันเป็นในส่วนของช่วงหน้าล้วนๆเลยนะครับในการที่อัดทางตรงมายาวๆแล้วมาเจอโค้งเนี่ย ก็คือไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ การยุบตัวของโช้คการคืนตัว อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามาปุ๊บแล้วอยู่ๆมันยุบไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เหวอตกใจตีลังกาคว่ำเลยก็มี นะฮะ หรือในช่วงที่มันยุบลงไปปุ๊บเนี่ย พอมันจะคืนตัวเนี่ยถ้าสมมติว่ามันแข็งเกินไปหรือมันอ่อนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เสียจังหวะ แล้วคุณคิดดูนะฮะว่าเข้าโค้งมาจาก350นะบิดมาเหลืออยู่ประมาณ ช่วงที่จะเบรกจริงๆเหลือจะประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเรียกว่า3เท่า4เท่าตัวกดลงมาเนี่ย ช่วงล่างด้านหน้ามันจะดีขนาดไหน นะครับแล้วก็ระบบเบรก ครับ อันนี้เป็นทักษะของนักแข่งเลย ว่าจะแตะอย่างไรให้มันเรียกว่า smooth ที่สุด คือคนที่เอาจริงๆนะคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ใช้งานอย่างผมอย่างเราท่านๆเนี่ยทราบกันดีนะครับทราบกันดี อย่างเราไปขับรถคนอื่นเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าบางทีจากที่เราเคยแตะแบบเบาๆรถเราบางทีไปรถคนอื่นจะต้องแตะหนักขึ้น หรือจะต้องแตะนิดเดียวมันก็อยู่อย่างเงี้ย นั่นมันก็บ่งบอกถึงทักษะนักแข่ง MotoGP ก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเขาแตะมากเกินไปแล้วความเร็วขนาดนั้นน่ะเป็นอะไรขึ้นนะหน้าพับสิฮะ แต่ถ้าเขาแตะแบบช้าเกินไปหรือว่า ระยะมันไม่ได้เนี่ยมันก็จะบานออกไป ในส่วนของตรงนั้นมันต้องเซียนต้องเป๊ะจริงๆดังนั้นถ้าจะมามองว่าเอ๊ะแบบทำไมซาโก้ทำไมฮอเฮมาตินเวลาต่อรอบไม่ดีก็เพราะว่าก็คงจะยังมีปัญหาอยู่ ในส่วนของเรื่องของการเบรกและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ระบบเบรกนะฮะก็คือ ระบบ Aerodynamic หรือว่าเรื่องของชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับอากาศพลศาสตร์ เราได้เห็นนะครับว่าดูคาติเนี่ยจัดเต็มปีกเนี่ยไม่รู้ว่ากี่ชั้นนะครับโอ้โหเหลือเกินเหลือเกินนึกว่าคอนโด อยู่ด้านหน้า แล้วก็เหมือนจะมีช่อง คล้ายๆเป็นช่อง ram air อยู่ตรงใต้ท้องเนี่ย ก็คือจุดประสงค์เนี่ยแม้ว่าทางดูคาติเขาจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงตรงนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีใคร แอบที่จะไปบอกว่าให้ดูคาติโกงหรือเปล่าเหมือนปี 2019 จำได้ไหมฮะที่ทำ winglet ด้านล่างออกมาสุดท้ายอ่ะทำกันเลียนแบบดูคาติทุกทีมกันเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็ในปีนี้ก็ใส่กันแทบทุกทีมด้วย <coughs> มันจะมีลักษณะคล้ายๆ ram air เอามาเพื่ออะไรนะฮะ ก็คือ เพื่อที่จะตอบโจทย์เพราะว่าดูคาติเขามีปัญหาเพราะด้วยความที่เขามาเร็วไง รถเขาแรงไงในทางตรงเนี่ย ดังนั้นแรงและเบรกฉุกเฉินเนี่ยมันสายมันไม่นิ่งมันไม่เสถียรถ้า ram air ตัวนี้อากาศมันจะผ่านเข้ามาได้สะดวกขึ้นแล้วมันก็จะไหลออกไปข้างหลัง แล้วตรงนี้เหมือนนะฮะเหมือนว่า มีข่าว gossip นินทามาว่ามีความเห็นจากนักแข่งนะฮะ เวลาไปวิ่งตามหลังดูคาติเนี่ยเหมือนว่าไอ้เจ้า แรงลมดูดเนี่ย slipstream เนี่ย มันหายไปเยอะ มันหายไปเยอะว่างั้น เอ๊ะมันจะเกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ไหม ถ้าอธิบายแบบภาษาบ้านๆสไตล์ผมเนี่ย ทุกคนลองคิดตามนะฮะว่าถ้าเกิดว่า มันเป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะคือลมเนี่ยอากาศเนี่ยมันถูกดูดอัดเข้ามานะฮะ ในตรงไอ้เจ้าท่อ ram air ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยในส่วนของด้านหน้าตรงปากฉลามเนี่ย แล้วมันก็ส่งออกไปทางด้านหลัง พอมันส่งไปปุ๊บมันก็ไปปะทะรถคันที่วิ่งตามหลังมาเต็มๆเลยสิฮะทุกคนใช่ไหมแล้วไอ้แรงลม slipstream เนี่ยแรงที่ว่าจากที่จะดูดเนี่ย มันก็น้อยลงตามที่นักแข่งคนอื่นๆเขากล่าวอ้างมา มันก็ถูกต้องแล้วฮะ โอ้ในแบบนี้ก็ <laughs> ไกลไปวิ่งต่อท้ายดูคาตินะเอ้า นอกจากจะไม่ได้ slipstream ที่ดีพอแล้วเนี่ย ยังจะไปเจอลมที่มันต้านหน้ารถของตัวเองไว้อีก โอ้ <laughs> ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับแต่นี่เป็นแต่เพียงการวิเคราะห์ปนคาดเดาในมุมมองส่วนตัวของผมนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะครับเรามาช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันมองดูหลักสิ่งที่ผมนำมาพูดนำวิจารณ์ให้ฟังดีกว่านะฮะว่าจะเป็นจริงตามนั้นไหมนะครับทุกคน แต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับที่ล่ายาวกันมาเรื่องของ top speed เนี่ย นอกจากดูคาติแล้วก็ยังมีหลายทีมนะครับที่พัฒนาขึ้นมาแม้ว่าจะตามหลังดูคาติร่วมๆประมาณ10ถึง 13-14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอย่างยามาฮ่าก็น่าสนใจครับก็ถือว่า top speed พัฒนาขึ้นนิดนึงอยู่นะก็ดีกว่าไม่พัฒนา แต่ทีมที่ top speed รู้สึกว่ายังคงน่าเป็นห่วงทั้งน่าสนใจอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาก็คืออย่างอาร์พิเรียนะฮะ เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยรถนิ่งรถเสถียรขึ้นแต่ top speed เหมือนจะหายไปนิดนึง แต่ มันก็ทำให้อเล็กเอสปาโกโรหมายเลข41เนี่ยกดเวลามาจ่าฝูงได้ตลอดอยู่ใน top 5 ได้ตลอดอยู่นะครับนั่นก็เพราะว่าอาจจะเป็นความนิ่งของตัวรถต่างหากที่ มันอาจจะมีค่ามากกว่าคำว่าความเร็วปลายปลายอย่างเดียวแล้วก็ KTM ด้วยนะครับที่ยังคง top speed ไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่นักนะฮะ ในรถเวอร์ชั่นนี้ที่อาจจะมีหลายคนเคยกลัวนะฮะว่าโอ้โหนั่นนี่จะเป็น เครื่องยนต์เรา super engine หรือเปล่าแต่ไปไปมาๆมิเกลโอลิเวล่าเอาลงไปทดสอบแล้วทำไมมันยังไม่ได้เร็วเหมือนกับความน่าเกรงน่ากลัวของที่หลายๆคนเคยพูดไว้ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเนี่ยนะอ่ะก็นี่ก็คือสรุปเป็นเรื่องราวต่างๆที่ผมก็บอกไว้ก่อนนะฮะว่า top speed สูงสุดมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสนามนั้น ไม่ได้บอกแต่ ถ้าทีมไหนที่มี top speed ที่น้อยเกินไปจริงๆมันก็เสียเปรียบอยู่วันยังค่ำ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือทุกทีมก็อยากได้ความเร็วปลายที่ มันเยอะอยู่แล้วล่ะถ้าเลือกได้จริงๆนะครับอยู่ที่ว่า พอมีเสร็จปุ๊บแล้วมันจะเสียบางอย่างไปหรือเปล่าอย่างที่เราเห็นดูคาติใช่ไหมฮะได้ top speed มาเยอะก็คือทำให้รถส่ายให้รถสั่นให้รถไม่เสถียรทำให้เบรกยากขึ้นเข้าโค้งยากขึ้นอะไรทำนองนั้นแหละนะได้อย่างเสียอย่างกันไปครับนี่ลากันไปก่อนนะสวัสดีทุกคนครับ